วันนี้รถโดยรวมนะ
สวัสดีครับผมไปจากช่องพ่อบ้าน Station ครับ
ผมโป้จากสมิธ Channel
วันนี้เรามาอยู่ที่ไหนบ่
อยู่ที่ถนนข้าวสารครับ
ครับวันนี้มีงาน Sunday Ride and Drive นะฮะเราก็มาเดินเล่นกันเพราะว่าในกลุ่มของทาง CT และ Monkey และ C125 เนี่ยเขามีการมารวมตัวกันที่นี่ด้วยนะครับ
มางานเนี่ยธีมเนี่ยจะแนวประมาณญี่ปุ่นนะครับแล้ว
เฉพาะวันนี้นะเฉพาะวันนี้แต่ละสัปดาห์เขาก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
สองข้างทางมีทั้งรถและมอเตอร์ไซค์ด้วย
ใช่
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในงานปะ
โอ้ตอนนี้อยู่ที่บูธไหนบอก
Bridgestone ครับ
ใช่ครับตอนนี้ข้างหลังที่เขียนที่ว่าบัสแลกนะฮะเป็นยางซีรีส์มอเตอร์ไซค์รู้จักบัสแลก
เดี๋ยวเราไปถามก่อนว่ารายละเอียดเขายังไงบ้างก็ไอ้น้องๆเขาให้ข้อมูลนะครับอันนี้เป็นยางยังไงบ้างครับของมอเตอร์ไซค์
นี่เลยค่ะ
อันนี้ยางที่ผมเอามาโชว์วันนี้นะครับ อันแรกก็คือ H50 เอาไว้ใส่กับพวกฮาร์เลย์ อันที่ 2 ก็จะเป็น PT46 ที่ใส่พวก Triumph พวกรถคลาสสิกต่างๆฮะอันที่ 3 เนี่ยจะเป็นยาง AS41S
ครับ
ตัวนี้ใส่พวก Scrambler และพวก XADV ตัวนี้เป็นยางสปอร์ตครับ
ครับ
S22 ที่ใส่รถสปอร์ตทั่วไป
มีพวกรถแบบไซส์เล็กไหมครับหรือแค่อันนี้ไซส์ใหญ่
มีครับผมมีตั้งแต่ Click PCX XMAX
อ๋อ
NMAX ด้วยยันถึง Big Bike เลยครับ
มีคนอยากหลังไมค์นี่ติดต่อได้ทางไหนครับ
Bridgestone Thailand ครับโมโต Bridgestone Thailand
ขอบคุณนะครับ
เรามาเจอทาคุมิ
ทาคุมิ
รถส่งเต้าหู้ AE86
ทำไมมันยังไงบ้างเล่าคร่าวๆหน่อยทำไมแบบมันโด่งดังไงอันนี้แบบคนโง่เล็กๆดูแต่การ์ตูน
มันเป็นรถที่ทางโตโยต้าเขาทำออกมาเป็นรถปกตินี่แหละ แต่ด้วยสมรรถนะบางอย่างแล้วก็แพลตฟอร์มบางอย่างที่เขาใส่ไว้ในรถตัวนี้ทางญี่ปุ่นเขาก็สามารถที่จะมาแต่งซิ่งกันได้แล้วเผอิญในบ้านเราก็รู้ๆกันอยู่มันดังมาจากตัวการ์ตูนมังงะ Initial D ประมาณนั้นแต่จริงๆมันมีละเอียดลึกกว่านี้นะเราไปหาข้อมูลดูเพราะว่าทางเราก็เป็นช่องมอเตอร์ไซค์เนาะ
นะ
ข้อมูลรถยนต์บางคันก็อาจจะไม่ลึกมากอะไรประมาณนั้น
ประมาณ เราอยู่ตรงไหนครับไป
บูธของไม่ใช่บูธสิเป็นกลุ่มของ Honda Monkey นะฮะ มีชื่อขับด้วยเขาเป็นกลุ่มชื่อ Mini Bike Underground ขับนะครับ
วันนี้มาประมาณ 40-50 คัน
เฉพาะ Monkey นะเนี่ย
มังกี้นะครับแล้วก็มีซี
ใช่
แล้วก็ซีที
ใช่
กับเราก็มาอยู่แจมๆของพวกเขาแล้วนะ
รวมๆกันไปเป็นรถขับเฮาส์ไป
เป็นงานที่แบบว่ารวมมอเตอร์ไซค์แล้วกัน
มันมีทั้งรถยนต์ทั้งมอเตอร์ไซค์แล้วก็รถหายากๆบางรุ่นบางประเภทแล้วกันเขาติดตามรายละเอียดของเขาดูแล้วกันเขาจะมีเพจอยู่ Sunday Ride and Drive นะฮะเดี๋ยวผมทิ้งนี้ไว้ด้านล่างแล้วกันนะลองดูแล้วกันว่าเขามีงานอะไรช่วงไหนบ้างนะครับ
งานนี้ก็จะอบอุ่นอีกแบบหนึ่งก็จะไม่ได้เหมือนกับพวกงานมอเตอร์โชว์หรืออะไรที่แบบเป็นทางการก็สนุกอีกแบบได้เห็นได้เปิดตาได้แลกเปลี่ยนข้อมูลกันเหมือนเราได้เเจอคนขับขี่จริงๆแล้วก็มานั่งคุยกันมาแลกเปลี่ยนที่ชิ้นนี้ใช้ยังไงใช้ดีหรือเปล่าแต่เราไม่กล้าซื้อพอเขาบอกให้ใช้ดีเราก็จะรู้สึกกล้าซื้อมากขึ้นโอเควันนี้ประมาณนี้นะครับโอเคตอนหน้าเป็นอะไรมาดูกันวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
ใช่ใช่ รถรุ่นเดียวกันอะไรแบบเนี้ย สวัสดีครับ เอาไม่เต้นเหรอ